เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาคอีสานตลอดทั้งปี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการจัดกิจกรรม Consumer Fair งานเทศกาลเที่ยวอีสานขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งกิจกรรมภายในงาน นักท่องเที่ยวจะได้พบกับสินค้าทางการท่องเที่ยวที่หลากหลาย สัมผัสอารยธรรมอันเก่าแก่ และแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสาน แหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรมอีกด้วยค่ะ
นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับมาเที่ยวงานระดับคุณภาพที่ททท.จัดขึ้นนะครับเพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวไปสู่อีสานคือ Amazing อีสานแฟร์ สองพันสิบเอ็ด ครับ
กอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอด